คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมวัดเก่าแก่ในแต่ละวัด มักจะมีเบื้องหลังในการสร้างที่มีเรื่องเกี่ยวพันกับอดีต บางวัดก็หาคำตอบได้ แต่บางวัดก็ไร้ร่องรอยของการบันทึก หรือจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยให้เราได้รู้ได้ และที่ที่เรามากันในครั้งนี้ครับ ก็เป็นวัดที่ถูกสร้างไว้ตรงทางสามแพร่งของแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าพอดี หรือที่นี่มีอะไรบางอย่างที่ได้เลือกให้วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในจุดที่คนโบราณเรียกกันว่าทางผ่านของโลกวิญญาณครับ
นี่นะครับ ตรงนี้มีพระพุทธรูปนะครับ ปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาตินะฮะ นะครับ ถูกประดิษฐานไว้ตรงนี้ซึ่งเป็นการสร้างนะครับ เพื่อที่จะดูแลและป้องกันนะทุกคน เป็นการแก้เคล็ดด้วยนะครับ ตามคติที่ว่า เส้นทางที่เป็นทางสามแพร่งเนาะมันเป็นเส้นทางที่มีความอันตรายมากๆเลยนะฮะเราก็เลยนะครับนำพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติเนี่ยมาประดิษฐานไว้นะฮะยังพื้นที่ตรงนี้เนาะ
และที่นี่ก็มีโบสถ์ที่คงความเข้มขลังผ่านเวลานับหลายร้อยปี เป็นโบสถ์ทรงไทยเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยงานศิลป์จากอดีต ที่ผ่านทั้งสงคราม เหตุการณ์น้ำท่วม และการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง
ฟิลของการรับชมเนี่ยเหมือนเดินเป็นท่านขุน เดินแบบเหมือนเราใส่ชุดไทยสมัยก่อนนะเดิน ชมความสวยงามเดินชมวัดวาอารามดูความเรียบร้อยบ้านเมือง ใช่เลย feel นี้ได้เลยทุกคน นี่ถ้าแต่งชุดไทยมาเที่ยววัดนี่ ได้เลยนะวัดเนี้ย เป็นวัดที่เข้ามาลึกหน่อยนะแต่ว่าคงความเป็นอดีตได้ครบถ้วนสมบูรณ์มาก
และที่นี่ก็มีเรื่องจริงที่ถูกเล่าไว้ด้วยนะครับว่า หากใครนำกิ่งไม้ตะเคียนกลับไป จะมีหญิงไทยชุดดำตามถึงบ้าน และสถานที่พาทุกคนมากันในวันนี้คือ วัดสุวรรณคีรีพื้นที่สุดขลังในตำนาน ในจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ แท้จริงวัดที่เรากำลังจะพาทุกคนไปนี้นะครับ เดิมมีชื่อว่าวัดขี้เหล็ก หรือว่าวัดดงเหล็กครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2228 นะ ซึ่งก็อยู่ในช่วงปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ และแต่ก่อนบริเวณวัดนะครับล้วนเต็มไปด้วยดงขี้เหล็กนะ และสมัยนั้นก็ได้มีพระธุดงค์เดินทางเข้ามาปักกลดกรรมฐาน ชาวบ้านเห็นก็ได้นิมนต์ท่านให้อยู่ที่วัดนี้ พร้อมกันนั้นก็ได้ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหม่ทั้งหมด
เดี๋ยวเดินมาดูตรงที่เขาบอกว่าตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าทุกคน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นสายสำคัญเลยนะ ที่จะไปยัง เมืองต่างๆเมืองสำคัญใน ยุคเก่าโอ้โหแล้วดูดิพื้นที่ตรงเนี้ย มีแต่ต้นไม้ดูดิทุกคนบรรยากาศ ดูขลัง ดูความขลังดูมี อะไรแบบลึกลับลึกลับเนาะ ความเป็นแบบต้นไม้ทิวต้นไม้เขาอะ แต่ใดๆเลยคือใบไม้เยอะมาก เดินลัดเลาะมาจะดูแม่น้ำนะฮะทุกคนพาทุกคนมาดูแม่น้ำนะฮะ แม่น้ำสายเก่า นี่ไงทุกคนตรงเนี้ย มันเป็นเส้นนะครับเส้นตัดกันระหว่างแม่น้ำทั้งสามทางเลยเขาเรียกว่าเป็นทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่เขาก็พูดถึงเรื่องราวความลึกลับหรือความอาถรรพ์ในเรื่องของ สิ่งที่ เรามองไม่เห็นเนาะ แน่นอนครับอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นบนถนนก็ดีและนี่ก็คือเป็นทางน้ำก็ดีแล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นยังพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยทางสามแพร่งพอดีเลย อันนี้ก็เป็นเรือที่เขามาจอดเทียบไว้เฉยๆเนาะ ตรงเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าพวกที่เป็น พวกผีพรายนะครับที่เขาอาศัยอยู่ใต้น้ำเนี่ย ก็จะมีอยู่ยังบริเวณนี้นะ และใดๆเลย ตรงนี้มีต้นไม้เยอะจริงๆต้นใหญ่นะเนี่ยทุกคนดูดิ โอ้โห มันเป็นแบบบรรยากาศความขลังคลาสสิกมากๆเลย นะแต่ว่าก็เต็มด้วยขยะเหมือนกัน ไม่มีการจัดการดูแลใดๆนะฮะขยะเต็มเลยนะครับ เห็นต้นนี้แล้วขนลุกเข้าไปอีก จริงๆแล้วผมเข้ามายังพื้นที่วัดเนี่ยพอเท้าเนี่ยแตะพื้นที่วัดปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดอาการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นแบบเย็นวูบวาบเลยนะ และต้นไม้ที่เราเห็นตรงนี้นะครับนี่คือต้นตะเคียนทอง ต้นตะเคียนที่มีอายุกว่า250ปีดูดิโอ้โหใหญ่มาก โคตรใหญ่ คือจะบอกว่าพอผมได้ดูเรื่องราวนะครับไปอ่านเรื่องราวของคุณแม่ตะเคียนที่อยู่ตรงนี้นะเบื้องหน้าทุกคนตรงนี้นะครับนะหลังจากที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นข่าวคดีเด็ดนะครับถูกตีพิมพ์นะครับเป็นข่าวโด่งดังนะครับหลังจากที่ไปอ่านมาเนี่ยก็เลยรู้ว่าแม่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคือเรื่องราวที่เป็นคดีเด็ดของแม่ตะเคียนที่ท่านได้ไปแสดงอานุภาพกับบุคคลคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นนักข่าวนะนักทำข่าวแล้วก็เขากำลัง หาเหมือนทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับพอดีเลยเพราะว่าเขาก็มาที่สถานที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็เห็นว่ามีกิ่งไม้เนี่ยหล่นจากต้นตะเคียนยักษ์นะฮะที่ผมพาทุกคนไปดูเมื่อกี้เขาก็เลยไปขอพระคุณเจ้าซึ่งอยู่ในวัดนี่แหละว่าจะขอนำกลับไปเป็นของมงคลติดตัวประมาณนั้นแล้วทางวัดก็พระก็บอกว่าก็ให้นำกลับได้เพราะมันเป็นกิ่งไม้แห้งๆนะครับนะไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นผู้ชายคนนี้นะครับนักข่าวคนนี้เขาก็เลยเอากลับไปแล้วก็ไปพักอาศัยที่บ้านเพื่อนนะครับเขาก็เริ่มลงมือที่จะแกะสลักนะครับให้เป็นของที่เขาตั้งใจคือเขาจะแกะเป็นรูปหญิงสาวที่จะสื่อถึงแม่ตะเคียนนี่แหละนะครับก็แกะอยู่แล้วปรากฏว่าไม่รู้ว่าแกะเสร็จหรือเปล่านะแต่ บริเวณของบ้านเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นห้องเช่านะครับมันจะมีเป็นห้องและแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีคนพักและแต่ละอาชีพเนาะ เหตุการณ์ก็ผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งแต่เนี่ย ภรรยาของเพื่อนนะครับมาถามนักข่าวคนนี้ว่าเอาสิ่งที่เขานำมาเนี่ยที่มาแกะวันนั้นเอากลับไปด้วยหรือเปล่า ในนี้นักข่าวก็ถามว่าทำไมเหรอเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเหรออย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกสงสัยใช่ไหมเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่สวมชุดไทยสีดำอ่ะซึ่งยืนอยู่ใต้ต้นตะขบซึ่งเขามั่นใจว่าน่าจะไม่ใช่คนในที่นี่แน่นอนเพราะอย่างเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นสวมชุดไทยแล้วก็ลักษณะคือสีดำทั้งตัวเขารู้สึกใจคอไม่ค่อยดีไอ้อย่างหนึ่งไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เห็นปรากฏว่าเพื่อนบ้านพักที่ห้องอ่ะต่างๆก็เห็นทยอยกันเห็นแต่ละคนแต่ละคนอย่างมีแม่ค้านะครับที่เขาจะต้องออกไปซื้อของประมาณตี 3นะเพื่อที่จะไปเตรียมวัตถุดิบมาทำอาหารอะไรเงี้ยนะเพื่อจะไปค้าขายอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาก็เห็นเช่นเดียวกันอยู่ใต้ต้นตะขบใส่ชุดสีดำนะครับชุดสบายสีดำชุดไทยสีดำ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งเขาจะอาบน้ำตอนตี 1เขาบอกว่าเห็นผู้หญิงชุดไทยสีดำยืนอยู่บริเวณตรงห้องน้ำ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าเขาก็เลยหลอนก็แบบว่าคือกลัวกันหมดเลยทุกคนที่อยู่บ้านพักนั้นกลัวหมดเลยแล้วก็ขอให้นักข่าวคนนี้เอาของนี้กลับไปได้ไหมหรือเอาไปคืนหรืออะไรยังไงใช่ไหมนักข่าวคนนี้ก็เลยตัดสินใจโอเคเพื่อความสบายใจของทุกคนเนาะก็ เลยคิดว่าจะนำกลับไปที่พักตัวเองบ้านตัวเองขณะที่ระหว่างเดินทางออกมาเนี่ยเขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่อุ้มลูกอยู่ อุ้มลูกอยู่เขาบอกว่าพี่จะเอาไม้ตะเคียนไปไหนจะเอาไปแล้วใช่ไหมอย่างงี้ใช่ไหมเขานักข่าวก็บอกว่า เขาจะเอาไปแล้วเอาออกจากที่นี่แล้วผู้หญิงอุ้มลูกคนนั้นก็เลยขออนุญาตอยากจะจุดธูปบอกกล่าวขอโชคขอลาภเนาะเพราะว่าเหมือนกำลังประสบทุกข์อยู่พอดีปรากฏว่าเขาก็ถูกรางวัลเขาก็ถูกรางวัลซื้อหวยสมัยก่อนนะฮะพอถูกหวยเขาก็เลย ติดต่อไปที่ทีมนักข่าวนะพี่นักคนนักข่าวคนนี้อีกเพื่อที่จะขอว่าไม้ตะเคียนเนี่ยเอามาจากที่ไหน แต่พี่นักข่าวคนนี้เขาปฏิเสธทุกช่องทางเลยเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้แล้วอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นถ้ามีคนเอาไปทำอะไรแบบที่เขาทำนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวของแม่ตะเคียนทองที่ได้ไปแสดงอะไรต่างๆให้คนเห็นเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เดินผ่าน แม่พอดีเลยแล้วของก็กิ่งไม้ตกเต็มเลยนะไม่มีใครกล้ากลับแล้วมั้งนะครับเขามีเนี่ยที่ข้างศาลแม่เนี่ยเขาจะมีแผ่นป้ายข่าวติดไว้เลยนะให้อ่านนะที่ผมก็ไปอ่านมา โคตรโหดอะคือแม่โหดมาก ลืมแนะนำวัดเลยวัดที่เรามาในวันนี้นะครับนะเป็นวัดเก่ามีประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันแล้วก็มีเรื่องราวแล้วก็มีตำนานนะฮะวันนี้ที่ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักเป็นวัดอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละนะฮะซึ่งก็ติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าเนาะนะครับวัดนี้ชื่อว่าวัดขี้เหล็ก แต่สมัยก่อนนะเรียกกันว่าวัดขี้เหล็กเนาะเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเต็มไปด้วยป่าต้นขี้เหล็กเยอะมาก แล้วปัจจุบันนี้นะครับนะ วัดเนี่ยได้ชื่อว่าวัดสุวรรณคีรีซึ่งก็ได้เปลี่ยนชื่อมานานแล้วแหละคือเปลี่ยนมานานแล้วเพราะว่าให้มีความไพเราะมากขึ้นซึ่งสุวรรณคีรีก็แปลว่าภูเขาทองเนาะนะครับแต่ว่าทุกคนก็ในพื้นที่ก็จะเรียกชื่อกันว่าวัดขี้เหล็กเพราะว่าเป็นวัดที่คุ้นเคยกันนะแต่วัดชื่อเป็นทางการคือวัดสุวรรณคีรีนะครับนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนดูบรรยากาศวัดเก่าแห่งนี้กันแต่บอกนะครับว่า พอเราเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ ความเก่าความคลาสสิกในยุคสมัยแบบโอ้โหอยู่ครบอะบอกเลยว่าอยู่ครบถ้วน คิดภาพตามนะทุกคน <laughs> บิวไม่ใช่หรอก เอาแบบโพเพโพเพพออาจจะไม่ต้องดึกมากโพเพหัวค่ำแบบนะแสงเบาๆ อึมครึมแล้วเราเดินอยู่ตรงนี้คิดดูดิ มันอาจจะ เหมือนเรากำลังอยู่ท่ามกลาง เหล่าเทวดาที่เขา นะสถิตอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ ขนาดเราเดินมาออกมาจากต้นตะเคียนยักษ์ไกลแล้วนะแล้วมองกลับออกไปอ่ะ โหมันเหมือนเป็นประติมากรรมอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่ทุกคนนะต้นเขาแบบ แล้วมันตัดกับต้นอื่นคืออะไรรู้ป่ะ มันจะเป็นต้นที่เข้มมากกว่าสีเขาเข้มกว่าต้นไม้กว่าทั่วๆไปอ่ะ เป็นต้นที่เขาเข้มเข้มเลยอ่ะเข้มจัดเลยอ่ะ ถึงได้ว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรแม่ตะเคียนนิลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะฮะ เข้มแบบเข้มปิดเลยนะ เดี๋ยวเราไปที่อุโบสถก่อนนะครับเพราะว่าอุโบสถเนี่ยเขาไม่ได้เปิดนะครับก็ขออนุญาตพระคุณเจ้าท่าน นะ ป่ะเข้ามากันก่อนนะครับ
แล้วอุโบสถที่เราจะเข้าไปนี้นะครับโดดเด่นอย่างมากเลยนะในเรื่องความประณีตซึ่งก็เป็นอุโบสถทรงไทยเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2464 เลยนะ และด้านในก็มีพระประธานเก่าที่ทำจากศิลาแลงที่ได้รับการบูรณะแล้วและที่แปลกอย่างมากเลยก็คือที่พระหัตถ์เบื้องซ้ายขององค์พระนะครับท่านมีนิ้วอยู่ถึง6นิ้วด้วยกันซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นความผิดพลาดหรือความตั้งใจของช่างในอดีตตรงนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัด
มองมาตรงช่วงด้านบนของบานหน้าต่างตกใจเลยทุกคนโห นารายณ์ทรงสุบรรณนะครับนารายณ์ทรงครุฑอ่ะ โอ้โหอลังการมากผมสังเกตเห็นว่าที่บริเวณช่วงบนของหน้าต่างนะครับหรือว่าเป็นกำแพงเนาะแต่ที่ไม่มีจิตรกรรมฝาผนังนะครับจิตรกรรมฝาผนังไม่มีนะครับจะเป็นผนังสีขาวล้วนเลย สถานที่นี้นะอุโบสถของวัดสุวรรณคีรีนะครับก็เวลาจะมาเข้าชมหรือว่าเข้ามานะครับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าจะมีกำหนดการคือให้ติดต่อมาทางวัดอย่างน้อยล่วงหน้า3วัน นะครับเขาติดมีป้ายติดเลยนะที่หน้าประตูอ่ะคือถ้าเข้ามาชมอะไรอย่างเงี้ยนะให้ติดต่อทางวัดล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย3วันแต่วันนี้ด้วยความที่เรามาแบบฉุกเฉินไม่ติดต่อเข้ามาแต่ว่าได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าท่านที่ได้เมตตาก็เลยได้เปิดอุโบสถให้เราได้เข้ามาชมความงดงามมากราบนะพระประธานหลักของวัดนะครับระหว่างช่องว่างของหน้าต่างในแต่ละบานนะครับเหมือนจะเป็นงานไม้ที่แกะสลักนะครับที่ได้สร้างผลงานเกี่ยวกับพระเจดีย์นะครับพระเจดีย์ที่สำคัญต่างๆโดยรอบเลย เป็นผลงานถือว่าเป็นผลงานที่มีความละเอียดปราณีตมากๆนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วท่านบอกว่าให้เปิดไฟได้เนาะแต่ผมคิดว่าผมไม่เปิดไฟแล้วกันนะ นี่ดูดิ อันนี้เป็นที่ ล็อกหน้าต่าง แต่ ก็ยังคงมีความเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่โอ้โห สุดจริง ตรงนี้มีพระยืนอยู่ โอ้พระเก่านี่ครับ ดูจาก นี่แล้วก็คือท่านเป็น ทรงเครื่องนะครับ พระเก่าอีกหนึ่งองค์เช่นกัน
คนเฒ่าคนแก่เขามีความเชื่อกันนะครับว่าสาเหตุที่มีนิ้ว6นิ้วนั้นก็เป็นเพราะนิ้วไม่ได้เกินมาแต่เป็นการเพิ่มครับอาจจะเป็นการเพิ่มบารมีเพิ่มอำนาจเมตตาก็เป็นได้ และถ้าพระออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเขาก็มีความเชื่อนะครับว่ามักจะมีอะไรบางอย่างที่มาสถิตอยู่พวกเขาเลยไม่แก้หรือซ่อมแซมนะเหมือนกับทุกคนล้วนเชื่อกันว่าองค์พระท่านเลือกที่จะมาเป็นแบบนี้แล้วนั่นเองครับ ย้อนกลับไปในอดีตครับภาพของวัดแห่งนี้ในสายตาของชาวบ้านของคนเก่าแก่ก็ได้เล่าว่าวัดขี้เหล็กนี้เป็นวัดที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นสถานที่รวมพลังความศรัทธาที่ยามเช้าของทุกวันจะเห็นชาวบ้านพากันพายเรือผ่านมาที่หน้าวัดแล้วก็เอาเรือเข้าเทียบท่าถือข้าวถือปลาเข้าไปถวายพระในวัดแม้วันนี้นะครับภาพเหล่านั้นได้เปลี่ยนไปเพราะความเจริญของเมืองที่เข้ามาแวดล้อมรอบๆตัววัดผู้คนได้บางตาลงแต่วัดนี้นะครับก็ยังคงสภาพเดิมจากอดีตได้อย่างสมบูรณ์ที่ให้ความรู้สึกดีทุกครั้งแก่คนที่เข้ามาเยือนวัดแห่งนี้ครับ
อากาศคือเหมือนเราย้อนมาจริงๆนะทุกคน อันนั้นน่าจะเป็นวิหารนะครับ เก่าขนาดไหนดูดิ นะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศรอบๆไม่ใส่รองเท้าเลยตอนนี้ผม feel ของการรับชมเนี่ยเหมือนเดินเป็นท่านขุน เดินแบบเหมือนเราใส่ชุดไทยสมัยก่อนนะเดิน ชมความสวยงามเดินชม วัดวาอารามดูความเรียบร้อยบ้านเมือง ใช่เลย feel นี้ได้เลยทุกคน นี่ถ้าแต่งชุดไทยมาเที่ยววัดนี่ ได้เลยนะวัดเนี้ย เป็นวัดที่เข้ามาลึกหน่อยนะ แต่ว่าคงความอดีตได้ครบถ้วนสมบูรณ์มาก
หากคุณอยากสัมผัสเสน่ห์ของวัดเก่าในบรรยากาศที่ยังคงกลิ่นอายของวันวานวัดขี้เหล็กนี้นะครับคือหนึ่งในวัดที่คุณควรมาเยือนมาชมความเก่ามาสัมผัสชีวิตของคนในอดีตและไม่แน่นะครับคุณอาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่อย่างที่คุณไม่ทันตั้งใจด้วยนะครับ
นี่ตรงนี้ฮะทุกคนที่มันเป็นเส้นทางสามแพร่งที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งตั้งแต่อดีตเลยนะครับแล้วก็มีคนแบบเสียชีวิตทางนี้ตรงนี้บริเวณนี้อยู่ค่อนข้างเยอะเนาะ จนมีการสร้างนะครับการนำพระพุทธรูปนะครับปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาตินะมาประดิษฐานไว้นะครับเพื่อเป็นการดูแลและป้องกันนะครับเป็นความเชื่อที่นะครับทำให้เกิดความสบายใจนะฮะทุกคน ดูดีบริเวณนี้ทางสามแพร่ง แยกนี้1แยกตรงนั้น2แยกตรงนี้ไป3เนี่ย มาจบกันยังบริเวณหน้าวัดเลย เนี่ยฮะ นั่นลูกมะพร้าวเนาะไม่ใช่หัวคนนะลูกมะพร้าวฮะ จุดนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้มีพระพุทธรูปนะครับปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาตินะฮะ นะครับถูกประดิษฐานไว้ตรงนี้ซึ่งเป็นการสร้างนะครับเพื่อที่จะดูแลและป้องกันนะทุกคน เป็นการแก้เคล็ดด้วยนะครับตามคติที่ว่า เส้นทางที่เป็นทางสามแพร่งเนาะมันเป็นเส้นทางที่มีความอันตรายมากๆเลยนะฮะเราก็เลยนะครับนำพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติเนี่ยมาประดิษฐานไว้นะฮะยังพื้นที่ตรงนี้เนาะ
เมื่อความสูญเสียเกิดขึ้นไม่หยุด และก็มีคนเห็นผีพายหรือเงือกน้ำอยู่ซ้ำๆ ชาวบ้านและพระคุณเจ้าจึงตัดสินใจนะครับอัญเชิญพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมาประดิษฐานไว้ที่ปากทางสามแพร่ง เพื่อที่จะต้านความอาถรรพ์ของเหล่าวิญญาณเหล่านั้น ที่วนเวียนอยู่ใต้น้ำที่จะคอยหาตัวตายตัวแทน และหลังจากที่ทำพิธีแล้วนะครับ เหตุร้ายที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้ดูเหมือนว่าจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ชาวบ้านก็ยังเชื่อกันนะครับว่าพวกผีนั้นยังไม่ได้หายไปไหน แต่แค่ถูกอานุภาพขององค์พระไม่ให้สำแดงฤทธิ์เดชเพียงเท่านั้นเองนะครับ
เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเวลาเราอยู่มุมไหนของวัดก็ตามเนาะจะมีสิ่งที่สะดุดตาเลยคือต้นตะเคียนทองอย่างที่บอกนะครับนะต้นเขาจะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเขาเตะตามากไม่ว่าจะอยู่ตรงมุมไหนของวัดเนี่ยพอมองไปต้นตะเคียนเนี่ยคือเขาเด่นเลยนี่ได้ไม้กวาดมาแล้วทุกคน เนี่ยแล้วเขาบอกว่าให้กวาดเข้าไปด้านในเลยนะเพราะว่า เหมือนกับเขาบอกว่าขยะไม่ค่อยมาเก็บเท่าไหร่เนาะ คือ เดี๋ยวใช้เวลาตรงนี้ประมาณสัก น่าจะมาสัก20นาทีเห็นจะได้นะเดี๋ยวผมลุยเลยแล้วกันเนาะมีอีกต้นหนึ่งเนาะซึ่งถูกตัดไปแล้วนะ แต่ก่อนก็เป็นต้นตะเคียนจะมีอยู่2ต้นด้วยกัน นี่อันนี้เหลือแต่ตอทุกคน ก็ว่าอยู่นะครับถามคุณป้ามาคุณป้าบอกว่านี่แหละ เนี่ยมี2ต้นนะฮะ อันนี้ก็เหลือแค่ช่วง ลำต้นช่วงล่างนะเขาตัดไปแล้วนะแล้วก็เอาส่วนทั้งหมดเนี่ยนะครับไปสกัดเป็นนะครับแม่ตะเคียนที่อยู่ ในศาลนั่นเองนะฮะ มา กินข้าวไปมา ระยะเวลาน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2นะครับได้ละ นี่แหละครับผม ทำความสะอาดลานวัดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจในการดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เราก็ ใช้เวลาคุ้มค่ามากในการทำความสะอาดกวาดใบไม้แห้งนะครับ และขยะเนี่ยอาจจะไม่ได้มีที่เก็บเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าถังขยะไม่มีเนาะอย่างที่บอกก็คือก็ต้องรวบรวมไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งของพื้นที่นะครับ ซึ่งเราก็กวาดไปฝั่งเดียวนะฮะแล้วก็ถามคุณน้าคุณป้าอะไรที่เขาดูแลวัดตรงนี้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นของใบไม้แห้งแล้วก็กวาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็นการทำภารกิจลุล่วงนะถ่ายเสร็จปุ๊บก็เลยก็มากวาดนะครับเรียบร้อยให้มันสะอาดสะอาดนะครับเพื่อที่ตรงนี้จะได้มีน่าดูน่าชมนะครับเหมาะแก่คนที่เข้ามาทำบุญแล้วก็สดชื่นนะฮะทางสายตาแล้วก็ไปทำบุญให้อิ่มใจนะภายในวัดนะฮะโอเคครับผมคลิปหน้านะฮะจะพาเพื่อนไปที่ไหนยังไงอย่าลืมนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่ผมจะได้เอาสถานที่ที่สำคัญมีตำนานเรื่องเล่าสถานที่ น่าไปนะครับได้พาเพื่อนๆไปด้วยกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ